โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดสุวรรณรัตนาราม หมู่ที่ 4 ตำบลแคราย
วัดสุวรรณรัตนารามปราโมทย์ ดังอุโคตรรุดรุ่มกรุงสยาม ทั้งชาววัดชาวบ้านช่วยจัดทำจนได้นามเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดสุวรรณรัตนาราม จังหวัดสมุทรสาคร วัดสุวรรณรัตนาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลแคราย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2511 ปัจจุบันมีพระครูสาครสุวรรณรัตน์เป็นเจ้าอาวาส วัดสุวรรณรัตนารามก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2506 มีนายปลิว นางชื้น แก้วจิต ได้มอบที่ดินสร้างวัด จึงเรียกชื่อวัดตามชื่อผู้ที่บริจาคที่ดินสร้างวัดว่า วัดตาปลิว ที่วัดนี้ยังมีโบสถ์เบญจรงค์ที่ประดับตกแต่งด้วยลายเบญจรงค์ทั้งหลัง เล่าเรื่องราววรรณคดีไทยและไตรภูมิพระร่วงอันวิจิตรบรรจง และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญภายในวัดได้แก่ หลวงพ่อศรีสิริเขตปางมารวิชัย พระประธานในอุโบสถ พระพุทธรูปหยกขาว และพระพุทธประธานพร โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2563 วัดสุวรรณรัตนาราม ได้รับการยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกด้วย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นหนึ่งใน 14 โครงการของแผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โดยฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ และส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมองค์ความรู้ 5 ส โดยกำหนดหลักเกณฑ์และตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผลไว้เป็น 5 หมวด ดังนี้ 1. หมวดประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 2. หมวดการพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่ง 3. หมวดการส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อม 4. หมวดการจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม และ 5. หมวดการจัดการพื้นที่จิตใจและปัญญา เพื่อให้วัดเป็นต้นแบบการพัฒนาในทุกมิติ และส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทย เข้าใจบริบทของบวร สัญลักษณ์ของความร่วมมือ ระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ในความหมายของสังคมที่เกื้อกูล ส่งเสริม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพัฒนาชุมชน ช่วยเหลือสังคมเพื่อพัฒนาสังคมไทย สู่ความยั่งยืน ตามแนวพระพุทธศาสนา สู่การพัฒนาจิตใจและปัญญา วัดสุวรรณรัตนาราม ได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยมีแผนพัฒนาวัด และประสานงานขอความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ คณะสงฆ์ หน่วยงานราชการ ชุมชน และภาคเอกชนขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขให้สำเร็จผล รวมทั้งมีตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรม ในการนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชน ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ประกอบไปด้วย 3 พันธกิจ 5 เครื่องมือ 7 แนวทางการดำเนินงาน และ 9 แนวทางปฏิบัติการ หมวดที่ 1 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส ที่เป็นลายลักษณ์อักษร และนำไปประชาสัมพันธ์ภายในวัด แต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส ประกาศนโยบายร่วมกัน และอบรมให้ความรู้ 5 ส ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องสำรวจพื้นที่ต่างๆ และแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตาม 9 แนวปฏิบัติพัฒนาพื้นที่ ได้แก่ 1. ป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัด 2. การจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ 3. การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ 4. ห้องน้ำ 5. การจัดการขยะ 6. สภาพแวดล้อมทั่วไป 7. ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย 8. โรงครัวและหอฉัน 9. การสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะภายในวัด มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ณ วัดสุวรรณรัตนาราม ร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง โดยกำหนดที่จะทำกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือน มีจุดเด่นคือ พื้นที่ของวัดมีขนาดใหญ่ ติดถนน สะดวกต่อการคมนาคม วัดมีแผนผังแบ่งเขตเป็นสัดส่วนชัดเจน ง่ายต่อการเข้ามาใช้สถานที่ บางส่วนของโครงการมีการจัดการให้เป็นระบบอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เช่น การเบิกของจากคลังพัสดุ ระเบียบการใช้ครัว ศาลา เป็นต้น จุดที่ต้องพัฒนา วัดมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ยากต่อการจัดการขยะในพื้นที่ และบุคลากรที่มีความเข้าใจในการดำเนินโครงการนั้นยังมีอยู่น้อย หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ 9 แห่ง มีการจัดทำแผนและระบุผู้รับผิดชอบ วันที่ดำเนินการปรับปรุง ขอบเขตงาน ดังนี้ ปรับปรุงป้ายชื่อวัด ทาสี ทำความสะอาดแนวกำแพง กำหนดเวลาเปิดปิดประตู จัดทำแผนผังอาคารภายในวัด ปรับปรุง ทาสีทำความสะอาด ตีเส้นการจราจรและที่จอดรถ ติดตั้งป้ายชี้บ่งทิศทางภายในวัด ติดตั้งไฟส่องสว่างภายในวัด จัดระเบียบห้องคลังวัสดุ ระบุผู้รับผิดชอบ ดูแลสิ่งของในคลัง จัดระบบควบคุมการเบิกจ่าย ทำป้ายให้ชัดเจน ห้องน้ำ ติดป้ายแยกห้องน้ำพระสงฆ์ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และผู้พิการ จัดการขยะ มีการแยกถังขยะเป็น 4 ประเภท โดยใช้หลัก 3R Reduce Reuse Recycle การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในวัด ให้เปิดโล่ง สะอาดเรียบร้อย ระบบรักษาความปลอดภัย และกำหนดเวลาเปิดปิดประตู มีการตรวจสอบระบบควบคุมไฟฟ้า และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัย โรงครัวและหอฉัน มีการปรับปรุงจัดระเบียบพื้นที่ใช้สอย แยกประเภทให้ชัดเจน อาคารเสนาสนะภายในวัด ได้ปรับปรุง ซ่อมแซม บำรุงรักษาให้พร้อมใช้งาน และสะอาดเรียบร้อย ติดตั้งป้าย ชื่ออาคาร และชื่อสถานที่ต่างๆ ตลอดจนกฎระเบียบต่างๆ ภายในวัด มีการติดป้ายรณรงค์ ห้ามดื่ม ห้ามขาย ห้ามสุราและยาเสพติดทุกชนิด หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด มีการพัฒนาการจัดสถานที่ดูแลสุขภาพพระสงฆ์ สามเณรและชุมชน โดยการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาล โดยความร่วมมือระหว่างวัด สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร โรงพยาบาลกระทุ่มแบน เทศบาลตำบลแคราย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแคราย ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบน เพื่อพัฒนาวัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้วัดและโรงเรียนเป็นที่ปลอดอบายมุข สุรา ยาเสพติดทุกชนิด มีการพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน เพื่อการพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านส่งเสริมสุขภาพ หมวดที่ 4 การจัดการพุทธศิลปกรรม และทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด วัดมีการพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรม และมรดกวัฒนธรรม ตลอดจนอนุรักษ์และบูรณะปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัด เช่น อุโบสถเบญจรงค์ พระพุทธมงคลหน้าอุโบสถ วิหารพระครูสาครธรรมรัตน์เป็นต้น ตลอดจนส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาในท้องถิ่นแก่ประชาชน เพื่อสืบสานทางวัฒนธรรม ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ และภาคภูมิใจในรากเหง้าของชุมชน ตลอดจนสามารถนำภูมิปัญญาเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ หมวดที่ 5 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา โดยจัดให้มีสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ มีการทำบุญตักบาตร ไหว้พระ เจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน ในวันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อให้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นการสร้างพื้นที่แห่งปัญญา ที่ช่วยเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบันเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน วัดไม่ใช่เพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรม แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เข้าถึงได้ของทุกคนในสังคมไทย ทั้งยังเป็นรากฐานที่มั่นคงในการธำรงรักษาอัตลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ คณะผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมะแล้วขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกภัยทั้งหลายได้มาเบียดเบียนขอมีความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าในความเป็นอยู่ตามหน้าที่ แต่ละบุคคลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข คือต้นแบบของการปลูกฝังความสามัคคีในชุมชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนให้คนในชุมชน บวร พลังอันยิ่งใหญ่ของบ้าน วัด โรงเรียน ที่ร่วมพลังสามัคคีกันก่อเกิดเป็นกำแพงแก้ว เป็นเกราะป้องกันให้ประเทศชาติพัฒนา ก่อเกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนา ด้วยความสามัคคี กลมเกลียวกัน โดยใช้หลักพุทธธรรม และวิถีห้าสอ เพื่อให้สังคมเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืน เพื่อให้ประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะคงอยู่สืบไป